รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการบันทึกจากรอยล้อสัปดาห์นี้ เราจะนำเรื่องราวเกมต่างๆที่เป็นเกมใหม่ๆซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นนะครับเราเคยออกอากาศมาให้ชมกันบ้างบางช่วงบางตอนแล้วนะครับสัปดาห์นี้เราจะไม่ชมกันอีกเป็นการพักผ่อนหย่อนใจอยู่กับบ้านนะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติติดตามชมครับ สนับสนุนโดย
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก คิดถึงระยอง คิดถึงคริสตัลเจดโฮเทล สะดวกสบายเหมือนบ้านของคุณ สนใจติดต่อ 038 808 333 สมัครสมาชิกนิตยสารออโตคาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโตคาร์โทร 025138850 วันนี้จะพาคุณผู้ชม
เอาละครับ วันนี้บันทึกจากรอยล้อของเรานะครับ คนที่เป็นเกมเมอร์เมืองไทยห้ามพลาดครับ มาอยู่กันที่ Zero Latency ครับ ตรงนี้อยู่ที่โรงแรม Novotel Bangkok นะครับ อยู่ที่บริเวณชั้น B แล้วลงมาเสร็จปั๊บนะฮะ เราจะได้สัมผัสบรรยากาศนะครับ เหมือนเราเข้ามาอยู่ในโซนของอวกาศ แล้วก็จะเห็นนะ <laughs> โอ้โห อะไรจะเหมือนจริงขนาดนี้ โอ้โห ต้อนรับกันแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Zero Latency ติดต่อตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะติดต่อตรงนี้ได้เลย
ครับผมถ้าติดต่อตรงนู้นติดต่อไม่ได้
ติดต่อตรงนู้น ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> อยู่คนเดียวชอบแก้อย่างนี้แหละ
อยู่เนี่ย
เดี๋ยวถามหน่อย
ใช่
จริง ๆ แล้วเนี่ย Zero Latency
ค่ะ
เป็นเกมชนิดไหนเหมาะกับเกมเมอร์คนไทยยังไงบ้างฮะ
เกม Zero Latency อะค่ะจะเป็นเกม VR แต่เป็น VR แบบไร้สาย
ครับ
จะเป็นที่แรกและที่เดียวของประเทศไทยอันนี้เรานำเข้ามาจากเมลเบิร์นออสเตรเลีย
อ๋อ แม่เขาอยู่ที่ออสเตรเลีย
ใช่
อุปกรณ์นี่ก็มาจากที่นู่นหมดเลย
ใช่ค่ะมาจากที่นู่นหมดเลย
ครับ ก่อนจะเข้าไปทำการ brief นะครับก่อนอื่นก็ต้องลงทะเบียน
ค่ะ อ่าใช่มาลงทะเบียนใช่เราสามารถตั้งชื่อที่จะโชว์ในเกมกับเพื่อนได้เล่นกับเพื่อนก็คือเพื่อนเห็นเราเป็นชื่อแบบเหมือนตัวละครเกมเวลาเราเล่นเกมในมือถือ
regis ก่อน อ๋อก็ต้องตั้ง name ก่อนว่าใครเป็นใคร
ใช่ค่ะแล้วก็สามารถใส่ส่วนสูงด้วยซึ่งส่วนสูงนี้มันจะไปสัมพันธ์กันกับในเกมเราใส่เท่าตัวจริงมันก็จะในเกมจะเท่าตัวจริงแต่ถ้าเราใส่ต่ำกว่าหรือว่าสูงกว่าในเกมมันก็จะเปลี่ยนแปลงตามที่เราลงทะเบียน
อ๋อ ครับก็มีให้ใส่หมดทุกอย่างนะฮะเวทน้ำหนักนะครับ
ใช่ค่ะ
อ้าวพอใส่เสร็จปั๊บหลังจากนั้น
ใช่
ระบบก็จะเข้าไปอยู่
อยู่ในตัวเกม
ตัวเกม
ใช่ค่ะ
เพื่อความเสมือนจริงมากที่สุด
ใช่
หลังจากลงทะเบียนเสร็จปั๊บก็
ไปอธิบายเกมเลยใช่
อธิบายเกมเลยไปเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องเป็นห้อง brief ก่อน
ใช่ค่ะเป็นห้อง briefing ค่ะ
มาแนะนำกันก่อนว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างวิธีการเล่นเกมเขาเล่นกันยังไงไม่ใช่เข้าไปปุ๊บเอาปืนตีหัวกันมั่วอย่างนี้ไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ เอาไม่ได้ไม่ได้เราจะต้องมีการอธิบายให้ผู้เล่นทราบเสมอว่าวิธีการเล่นแล้วก็วิธีการใช้อาวุธในปืนใช้ยังไงมีสัญญาณแจ้งเตือนในการไม่ให้เข้าชนกันด้วย
อ๋อแบบนี้คุณผู้ชม เข้าไปเล่นหนึ่งครั้งเล่นได้กี่คน
มากสุดอยู่ที่8คนค่ะแต่ว่าเล่นคนเดียวก็เล่นได้นะ
คนเดียวก็ได้คนเดียวเหงาไปเปล่าเหงาไปเปล่าถ้ามาแบบนี้ต้องชวนเพื่อนๆมาด้วย
ใช่ ไม่เหงาไม่เหงา เราก็จะมันมากขึ้น
แต่มันมากขึ้นผู้ชายผู้หญิงได้หมด
ใช่ ได้หมดค่ะ
เด็กแก่มา
ได้หมดได้หมด
น้อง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 มานี่น้องมานี่ เธออะมานี่มานี่ลุงลุงครับลุงลุงลุงมานี่หน่อยลุงมานี่หน่อยลุงมานี่หน่อย
ขอมาเติมทีมหน่อยค่ะขอเติมทีม
ลุงมานี่หน่อย ลุงลุงมานี่หน่อยลุงมานี่หน่อยอันนี้เดี๋ยวอยู่เล่นเป็นทีมผมเลยแล้วกันน้องน้องอยู่นี่
ได้
เดี๋ยวเล่นด้วยกัน เราก็ต้องฟังบีบทุกคนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะต้องทุกคนต้องทราบว่าวิธีการเล่นเล่นยังไง
อ้าวทีนี้มาถึงอุปกรณ์กันหน่อย
ใช่ค่ะอุปกรณ์เราจะเป็นเหมือนเป้ให้เราสะพายเพราะว่าเราเป็นไร้สายฉะนั้นเราก็ต้องแบบเหมือนสะพายแล้วก็เดินได้
โอ้ นี่เหมือนช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเลยอ่ะ อันนี้คือสายต่อน้ำ
ใช่ <laughs> อันนั้นคือปืนฉีดน้ำด้านหลัง
บรรจุน้ำให้แน่น
โอเค
โอ้ชุดเท่มาก
อ่ะ ตัวนี้ใส่เสร็จปุ๊บแว่นของเราสามารถปรับโฟกัสสายตาได้สำหรับใครที่สายตาสั้นมันปรับได้ถึงสั้น800ค่ะ
อ๋อ ครับ
ด้วยการสไลด์ตัวด้านล่างสไลด์หาจุดที่ภาพเราชัดที่สุด
ครับ
ใช่ เราจะเกิด
ตอนนี้เราเข้ามาสู่สนามรบ <laughs> นี่คือหน่วยสวาทของฉัน <laughs> เดี๋ยวซอมบี้มันไปไหนหมด
ยัง
เราต้องยืนตรงไหนฮะ
โอเคเดี๋ยวมายืนตรงนี้ก่อนค่ะแล้วก็หันหน้าไปฝั่งนู้น
หันหน้าฝั่งนู้นว่าตอนนี้เรา
คนละบล็อกเลยใช่คนละช่องเลย
เหมือนอยู่ในตารางหมากลุกยักษ์ครับ
โอเค
เต็มไปด้วยตารางสี่เหลี่ยม ผืนผ้า
เดี๋ยวตอนนี้ให้ทุกคนใส่แว่นลงไปได้เลยค่ะสวมแว่นลงไปถ้าเกิดว่าใครอยากให้ปรับให้แน่นขึ้นสามารถแจ้งได้นะคะ ถ้าเกิดว่าได้แล้วก็ลองปรับโฟกัสดูถ้าเกิดว่าภาพยังไม่ชัด โอเคปรับโฟกัสเดี๋ยวจะ ทยอยใส่หูฟังให้นะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ เหนื่อยจนผมเสียทรง
โอเคผมอุตส่าห์เซ็ตมาไปหมดเลย
โอ้โห เซตมาครึ่งวัน
ผมหลุดหมดเลยผมหลุดหมดเลย
อ้าว
โอเค
ถึงเวลาที่เราจะมา
ค่ะ
ดูคะแนนหน่อย
ค่ะอย่างเมื่อกี้นะคะที่เล่นจบไปZombie Survival
ครับ
Player 1 ก็คือคุณบอยเองได้เป็นอันดับหนึ่งเลย kill ไป 156 ตัวแล้วก็ headshot ไป 127 ครั้ง
ว้า
ตายไป 2 รอบค่ะคะแนนอยู่ที่ใช่คะแนนอยู่ที่
ว ตายสอง
200,000 กว่า
ครับ
อันดับ 3 กี้เป็นของคุณมี่อันดับก็ไล่เลี่ยมานิดเดียวเองห่างกันนิดเดียวอยู่ที่ 190,000 กว่า
นิดอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ใช่อันดับ 3 ค่ะเป็นของคุณแพรอันนี้
ครับ
เป็นผู้หญิงก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วคะแนนเขาต้องน้อยกว่านิดนึง
สรุปว่าอันเกมเนี่ยไอ้มี่แพ้ <laughs> เพราะการเป็นผู้หญิงก็ชนะไปแล้ว อ้าวท่านใดสนใจนะฮะมาได้ครับพิกัดบอกพิกัดหน่อยฮะ
อยู่ที่โรงแรม Novotel Bangkok on Siam Square ค่ะอยู่สยามสแควร์ตรงข้ามอาคารสยามกิจถ้าง่ายๆเลยอยู่ที่ชั้น
ครับ
B ค่ะลงมาด้านล่างก็จะเจอกับเรา
หรือว่าใครก็ตามมาไม่ถูกหรืออยากจะโทรสอบถามก่อนนี่เดี๋ยวขึ้นหมายเลขให้เป็นหมายเลข
022528742 ค่ะ
ครับหรือติดตามผ่านทาง Facebook ได้
ค่ะได้ค่ะ Facebook ของเราจะเป็น
นะครับ
Zero เว้นวรรค Latency แล้วก็เว้นวรรค Thailand นะคะจะมีหลายไซส์นะต้องดูด้วยว่าเป็น Thailand
ครับอ่ะมากันได้ครับสร้างความสามัคคีจริงหรือไม่
หรือเปล่า
หรือเปล่าตะกี้ตัวใครตัวมันมากเลยไอเกมซอมบี้สุดท้ายเนี่ยแต่ว่ายังไงมาเป็นแบบครอบครัวได้
ได้ค่ะ
มาเป็นทีมเพื่อนได้
หรือว่ามาสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวหากิจกรรมในครอบครัวมาเล่นด้วยกันหรือว่าเด็กๆน้องๆปิดเทอมก็สามารถมาเล่นได้
ครับ ใช่หรือว่าคุณจะมาเพียงแค่คนเดียวคุณก็มาได้
ค่ะ ใช่ค่ะมาหาเพื่อนใหม่ที่นี่ก็ได้ค่ะเผื่อมาเจอคนที่มาร่วมเล่นด้วยกัน
ครับ เจอเนื้อคู่มันอย่างนี้เนี่ยแหละโอ้
อ่าสาวๆเยอะนะสาวๆเยอะ สาวๆเยอะสาวๆเยอะ
อ้าว เดี๋ยวรอบที่แล้ว3คน
<laughs> อ่า
พักไว้ก่อนเดี๋ยวรอบใหม่เนี่ยผมไปคนเดียวเดี๋ยวหาเพื่อนใหม่วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณตี้มากเลย
ได้ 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 วันนี้โสดวันนี้โสด
วันนี้โสดโสดไปแล้วสวัสดีครับ
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก คิดถึงระยอง คิดถึงคริสตัลเจดโฮเทล สะดวกสบายเหมือนบ้านของคุณ สนใจติดต่อ 038 808 333 สมัครสมาชิกนิตยสารออโตคาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโตคาร์โทร 025138850 แต่เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรที่เขามาแนะนำให้เราลองเล่นกันบ้างครับ
ถึงแล้วครับนี่คือชั้น 5 นะครับตรงนี้คือโซนของ D Sports นะครับผมอันนี้จะ D Sports Stadium แต่ว่าวันนี้ที่ผมจะพามาเนี่ยนะฮะพามาออกกำลังกายแต่เชื่อไหมฮะว่าหลายคนบอกโอ้โหเรื่องออกกำลังกายเนี่ยไม่ต้องพูดกับผม <laughs> เพราะอะไร กลัวดำแดดออกก็ไม่เอาแล้วเหนื่อยด้วยแต่ว่าวันนี้ฮะเขาบอกว่ามีการยกสนามกีฬาจากญี่ปุ่นนะฮะเป็นแบบ indoor ในร่มมาไว้ที่นี่หลากหลายมากเดี๋ยวไปถามกันหน่อยว่ามีอะไรบ้างแล้วก็วิธีการเล่นหรือว่าการเข้าไปเสียอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันหน่อยสวัสดีครับผมสวัสดีครับก่อนอื่นยังไงก่อนฮะถ้าเกิดจะมาซื้อตั๋วเข้าไปเล่น
อันนี้จะต้องแจ้งประเภทลูกค้าก่อนนะคะ ว่าลูกค้าเป็นประเภทไหนนะคะ ถ้าเป็น General ตอนนี้ชั่วโมงแรกอยู่ที่150 บาทนะคะชั่วโมงต่อไป 100 บาท
อ๋อ อันนี้เขาจะแบ่งเนาะเป็น เป็น general student นะฮะเป็นนักเรียนหรือว่าเป็นเด็กเล็กนะฮะเด็กโตได้หมดก็อ๋อเป็นชั่วโมงแรก
ใช่
ต่อชั่วโมงใช่ไหมครับ
ใช่
ชั่วโมงแรก150 บาท
ค่ะชั่วโมงต่อไป
นะฮะ ชั่วโมงถัดไปก็100 บาท อ๋อคนหนึ่งก็สามารถเล่นได้
เล่นได้หมดทุกอย่างในนี้เลย
หมดทุกอย่างเลยภายใน1 ชั่วโมง
ใช่ ใช่
อ๋อครับผมพอเราจ่ายเงินเสร็จปั๊บเรา
จ่ายอันนี้จ่ายตอนออกนะคะ
จะออก
ใช่ก็คือเราจะเช็คเวลาตามที่ลูกค้าเล่นจริง
อ๋อตอนเข้าไม่เสีย อ๋อเข้าใจแล้วคุณเล่นกี่โมงก็ เช็คนี่เลยใช่ไหมครับครับแล้วทีนี้ต้องมีอุปกรณ์อะไรเข้าไปด้านในไหมฮะ
ใช่ ค่ะแล้วก็มีเป็น wristband ให้ เป็น wristband
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมแล้วอันนี้
ก็คือหนึ่งท่านต่อ
หนึ่งท่านตัวนี้เป็นตัวจับเวลา
ใช่ค่ะตัวนี้จะบันทึกเวลาของลูกค้าไว้ในนี้
อ๋อ โอเคครับหลังจากนั้นก็เข้าไปเล่นได้เลยเดี๋ยวก็จะมีสตาฟทีมงาน
ใช่ ค่ะมี staff อยู่ด้านในค่ะจะประจำจุดอยู่ด้านใน
อ๋อ โอเคครับผมงั้นอันนี้ใส่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้เลย
แปะเข้าไป เรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เขาจะจับเวลาตามที่ผมเล่นเข้าไปด้านในถ้าเกิดชั่วโมง2ชั่วโมงก็จ่ายตามนี้นะฮะไปครับ นี่ฮะเข้ามาโซนแรกเสร็จปั๊บสิ่งที่เราเห็นอันนี้คือ multi-court ครับเขาย่อสนามแบดจากใหญ่ๆที่ย่อลงมาเป็นแบบ size mini แล้วก็สามารถเล่นได้นะฮะไม่ว่าฝนตกแดดออกยังไงก็เล่นได้หมดอันนี้ก็จะเล่นแบบคน2คนก็ได้นะครับดูแล้วเนี่ยตรงนี้กฎระเบียบรองเท้าอุปกรณ์คุณไม่ต้องเตรียมมานะเขามีให้เห็นไหมฮะมีทั้งไม้แบดมีลูกแบดขาดอย่างเดียวขาดคนแต่ถ้าคุณมาที่นี่แล้วคุณอยากจะเล่นโดยไม่มีคู่จริงๆเนี่ยแล้วติดต่อทีมงานนะหาแถวนี้เอาหาแถวนี้เอาสวยหล่อเยอะแยะเพราะอันนี้นอกจากสนามแบดแล้วฝั่งนู้นนู่นฮะต้องเล่นเป็นทีมอันนี้คือ บาสครับ บาสเกตบอลเป็นสนามบาสนะฮะ นี่ไงนี่ไง เห็นในเฟซเยอะแยะมากเลยเขาแอบมาเล่นนะผมเห็นนะอันนี้มีทั้งเบสบอลแล้วก็มีอันนี้ซอฟต์บอลอ๋อคนละอย่างกันเดี๋ยวเขาไปถามเขาหน่อยว่ากติกามีเล่นยังไงบ้างนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเดี๋ยวอันนี้เราเป็นโซนของเบสบอล
เบสบอลครับผม
อันนี้เป็น
ซอฟต์บอลครับ
ซอฟต์บอลอ๋อมี2ชนิดในกรงเดียว <laughs> อันนี้คือเป็นคอกอยู่กันเป็นแบบคอกๆเลยเขาเล่นยังไงบ้างตรงนี้
อ๋อนี่ก็รบกวนใส่หมวกก่อนนะครับ
อ๋อต้องใส่หมวกก่อนแล้วเรียบร้อย
ครับผม ใส่ถุงมือด้วยครับ
อ๋อมีถุงมือให้ปกติมาที่นี่คุณไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับผม
คนหนึ่งนี่สามารถเล่นได้ประมาณสัก
ถ้าไม่มีลูกค้าต่อคิวก็เล่นได้เรื่อยๆครับผม
อ๋อเรื่อยๆเลยใช่ไหมฮะดูคิว
ใช่ครับ ครับผม
อ๋อ
ถ้ามีลูกค้ามารอข้างล่างก็ต้องเปลี่ยนการเล่นคนละเกม
ครับเกมหนึ่งนี่เขาใช้เวลาประมาณ
เกมหนึ่งมันมี10ลูกครับผม
เพราะฉะนั้นมานี่มาตัวคนเดียวแล้วก็มีเครื่องปล่อยลูก
ครับ
มันอันตรายไหมฮะ
ก็ถามว่าอันตรายไหมก็อันตรายครับผมแต่มันก็ไม่ถึงกับอันตรายมาก
ต้องทำตามกฎ
ครับผมต้องทำตามกฎ
นะฮะอยู่ในพื้นที่อันนี้เป็นพื้นที่ยังไงบ้างครับต้อง
อันนี้จะเป็นช่องที่ลูกมาครับผม
อ๋อ
คนตีต้องยืนอยู่ด้านข้างครับผมอันนี้เป็นคนสำหรับคนถนัดขวาอันนี้สำหรับคนถนัดซ้าย
อ๋ออันนี้คือ safe zone ปลอดภัยตรงนี้
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อแต่ถ้าอยู่นี่หน้าแหกเลย
ใช่ครับ
โอเค อ๋อแล้วอุปกรณ์ อ๋อ โอ้อันนี้เป็นอุปกรณ์ของจริง
ครับผม
อันนี้ไม้ของจริง แล้วอย่างลูกเบสบอลนี่เป็นลูกนิ่มๆอ๋ออันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยอ๋อก็จำลองมาคนหนึงก็ได้10ลูกใช่ไหมฮะโอเค เดี๋ยวนะเอาจริงๆนะ เหนื่อยมากอันนี้10ลูกโดนไปกี่ลูกอ่ะ2ลูกไปพักเรื่องยากๆไปหาอะไรง่ายๆกันดีกว่า เรา ที่นี่ นอกจากแบดมินตันซอฟต์บอลที่นี่ยังมี game center ด้วยนะครับใครก็ตามที่เป็นคอเกมนี่นะฮะอันนี้ขี่ม้าโอ้โห มีทั้งเจ็ตสกีคือที่นี่คุณมาครั้งเดียวเนี่ยไม่ว่าคุณจะชอบสไตล์แบบเกมสไตล์ออกกำลังกายสปอร์ตนี่คือคุณไม่ต้องมานั่งรอกันไม่ต้องมานั่งแคร์กันว่าวันนี้ฉันต้องแยกกับเธอไปแต่ที่นี่รวมให้คุณหมดแล้วนะครับ นี่ เชื่อไหมผมชอบที่นี่อย่างหนึ่งคือคุณมาคนเดียวนะฮะคุณไม่ต้องแคร์ว่าเฮ้ยคุณจะต้องรอเพื่อนๆแต่ที่นี่ครับเขามีอุปกรณ์ให้คุณเล่นและที่สำคัญนะฮะอย่างเทนนิสเนี่ย คุณไม่ต้องไปสนามหาเพื่อนอีกคนนึงแต่ที่นี่เดี๋ยวก็จะมีตัวปล่อยลูกให้เราแบบสามารถน็อกบอร์ดเหมือนเรามีเพื่อนในการตี เอ๊ รู้อย่างเดียวว่าตอนเนี้ยมันเหนื่อยมากนี่ขนาดเล่นคนเดียวนะคือที่นี่มันดีอย่างหนึ่งคุณผู้ชมฮะเล่นแบบนี้นะคุณไม่ต้องไปวิ่งเก็บลูกที่ไหนให้มันเหนื่อยนะถ้าตีอยู่แถวบ้านหรือตีอยู่แถวโรงยิมนะโอ้โหป่าเนี้ยหอบ ไปแล้ว โอ้แต่ที่นี่สบายมากเลย ยอมแพ้ เอาละครับถ้าเกิดข้างล่างเนี่ยยังไม่จุใจหรือว่ายังไม่สามารถเรียกเหงื่อคุณได้ซึ่งผมก็ไม่เชื่อ เพราะว่าดูเหงื่อผมสิครับเยอะขนาดนี้ข้างบนชั้น2ก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายครับถ้าอยากจะแบบเบาๆ soft ๆหน่อยก็สามารถมาพัสกอล์ฟได้ครับหรือว่าอยากต้องการ hardcore บัวขาว บัวขาว พี่บัวขาว อันนี้เล่นอะไรอยู่ครับ แต่ก็สอบทรายประทานโทษงานเงินที่บ้านไม่มีนะครับ ทำงานก่อน แล้วค่อยมาเล่นทุกอย่าง เนี่ยฮะคือคุณสามารถที่จะมาซ้อมมวยกับกระสอบทรายได้นะครับส่วนฝั่งนู้นไปดูกันหน่อยแอบเห็นมีโต๊ะปิงปองเพราะว่าเมื่อสักครู่ด้านล่างเนี่ยนะฮะถ้าคุณมาคนเดียวแต่ว่าอยากจะตีปิงปองอยากจะมาซ้อมสโตกในการตบในการแบ็คข้างล่างได้แต่ถ้าเกิดคุณมาเป็นคู่หรือมากันเป็นแบบหลายๆคน สามารถมาเล่นนี่ฮะ พิงพอง นี่คือโต๊ะพิงปองที่ไม่มีเน็ต ไอ้ที่มีเน็ตอยู่ฝั่งนู้น <laughs> นี่ฮะก็ยังมีโซนปิงปองให้คุณได้เล่นกันเป็นทีมมากับของเพื่อนนะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณมากับลูกๆนะฮะโซนฝั่งนี้สามารถให้ลูกๆนั้นคุณมาใช้ชีวิตอยู่ได้ นับชั่วโมงทีเดียวครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ไปตีปิงปองคุณลูกก็นั่งได้อยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งเนี้ยเอาไว้พักกายเวลาคุณไม่ไหวแล้วก็ได้
ต้องบอกว่าทั้งสองสถานที่ที่พาไปเที่ยวนั้นนะครับเป็นสถานที่ที่น่าสนใจอย่างมากอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับออกกำลังกายในร่มสนุกกันแบบสุดเหวี่ยงไปเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจลองเดินทางไปดูนะครับเลือกเอาเลยจะไปที่ไหนก็ได้หรือจะไปให้ครบทั้งสองที่ก็ดีนะครับเชื่อว่าถ้าได้ไปสัมผัสรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนที่สำคัญอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่เองครับ
นี่คือรายการบันทึกจากรอยล้อท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับช่วงนี้ไวรัส โควิด -19 กำลังระบาดนะครับแล้วก็คำแนะนำจากทีมแพทย์ก็คือ รักษาระยะห่างระหว่างบุคคลเขาบอกว่า social distance นั้น1 เมตรเป็นอย่างน้อยจริงๆก็ประมาณ1 เมตรครึ่งถึง2 เมตรนี่ปลอดภัยนะครับกินร้อนช้อนตัวเอง ล้างมือบ่อยๆนะครับเนื่องจากไวรัสตัวนี้เนี่ยมันมีเกราะเป็นไขมันโดนสบู่แล้วเกราะมันก็จะแตกทำลายตัวมันไปเองเพราะฉะนั้นล้างมือบ่อยๆแล้วก็ออกนอกบ้าน ใส่หน้ากากอนามัยซะนะครับคุ้มครองป้องกันตัวเราเองป้องกันคนอื่นเราทุกคนรับผิดชอบตัวเองประเทศของเราจะได้กลับมาได้อย่างรวดเร็ว นี่คือรายการบันทึกจากรอยล้อกลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ